หากเราจะคุยกันถึงหนึ่งในการเปิดเผยพลังที่ชวนขนลุกที่สุดในวันพีซผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีห้าผู้เฒ่าอยู่ในบทสนทนาแน่นอน เพราะอย่างที่ซาโบบอกใครจะไปคิดครับว่าตัวตนที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกจะเป็นปีศาจจริงๆไม่ใช่แค่การอุปมาอุปไมยแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าตำนานที่มาที่ไปของพลังที่พวกเขามีมันก็ขนลุกไม่แพ้กันเรามาเริ่มซีรีส์นี้กันด้วยพลังของเซนต์มาคัสมาอย่างอิซึมาเดะกันก่อน <coughs> นี่คือโยไคจากตำนานญี่ปุ่นเป็นนกประหลาดมีหน้าเป็นมนุษย์มีร่างกายเป็นงูและความยาวจากปลายปีกซ้ายถึงปีกขวากว่าห้าเมตรตำนานว่าเอาไว้ว่าอิซึมาเดะจะปรากฏตัวขึ้นมาเหนือน่านฟ้าราตรีในยามที่บ้านเมืองเผชิญกับความทรมานและความตายไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดภัยพิบัติหรือสงครามชื่อของโยไคตนนี้มาจากเสียงร้องของมันที่แผดออกมาขณะบินวนเฝ้ามองดูความทุกข์ทรมานของผู้คน อิซึมาเดโมอิซึมาเดโมหรือแปลว่าจนถึงเมื่อไหร่จนถึงเมื่อไหร่จึงเชื่อกันว่าตัวตนของมันเกิดขึ้นมาจากวิญญาณที่ตายจากความทรมานกลับมาเรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะมีคนรับรู้ถึงสิ่งที่ตนต้องเผชิญจากตำนานไทเฮกิว่าเอาไว้ว่าเมื่อครั้งเมืองหลวงต้องเผชิญกับการปรากฏตัวของอิซึมาเดะราชสำนักได้เรียกตัวฮิรารินักธนูฝีมือดีผู้ที่ใช้การยิงธนูเสียงเพื่อล่อนกปีศาจตนนี้ก่อนจะเด็ดมันลงมาจากท้องฟ้าได้สำเร็จและผมว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่กลุ่มหมวกฟางเองก็มีราชาแห่งการซุ่มยิงผู้ช่ำชองด้านกลยุทธ์และแกดเจ็ตอยู่เช่นเดียวกันขอบคุณข้อมูลดีๆเหล่านี้จากต่อต่อเล่าแล้วหลอนเลยใครที่ชอบฟังเรื่องสยองขวัญตำนานเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางฝั่งญี่ปุ่นเข้าไปติดตามช่องเล่าแล้วหลอนเลยกันไว้ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ